สวัสดีจ้า โอ้ย มาหอดจอดถึงแล้ว
ขอบคุณพวงมาลัยสวยๆจากบ้านฮักน้องมานะด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณเบิดปืนวันนี้คำพูดอะไร
มาลัยอันมาลัยบาททางเขาจากบาทก่อน
ดูสิ
เขาต้องเช็คอีก4,000ในเพิ่นได้หมื่น อันนี้มัน10,000นะครับเดี๋ยวจะทำเพิ่มให้อีก
อ๋อ
เพราะว่าอัน
หาเลยบ่ได้
ที่แรกอะ ที่แรกเขาไปเห็นแม่งเขาหอนเนาะเขาก็แน่ใจมาน่ะก็เลยโอนไปเห็นก่อนหมู่
บ่ โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
เพราะว่าอันเขาได้เห็นพร้อมกันน้ำดอกไม้
สั่นนะ
มาหอจอดถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้จากแม่อันนาด้วยนะคะ
มาหอจอดถึงที่เรียบร้อยมีกระเพาะออกกำลังกายเป็นที่เรียบร้อย
หอบไปคืนนะ
สันซี
ตอนน้ำตามปลาให้ไม่ถือหอบคืน
หันละมันจ้างออกกำลังกายปอดซุมือ หอแล้วสิไปใส่ เปิดได้ทำ ของก็สิหกแน่เด้อ โอ้ย บ่ดี บ่ดีบ่ดี
เตเห็ดเล่าเนี่ยครับ
นี่ข้าง
เล่าเลย
นี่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 
นี่เลย นี่นี่
นี่มองถอยอยู่
นี่เบิ่งต่ำๆทางหุ่นข้างในหัน
หันตรงตรงหัวโอ้
โอ้ย
อีหยัง
ก็นั่นละไม่ให้แขวน
แล้วเด้แล้วห่วย
ก็ต้องมีอีกแย่งหนีนั่นเลยมาไล่มาว่าถ่ายรูป
เดี๋ยวกันนั่นแล้วก็ลูกก็อยู่ข้างล่างแล้ว แต่ว่ามาลายสวยมากกันนะสีม่วงเนี่ย
เอาสวยกันเนาะเขาแมทแมทนี่แมทเดียว งานวันเกิดแมทงานวันเกิดเดือนธันวานะครับ แมทฟ้าสีฟ้า
บ่เอา บ่เอาดอกคนเกิดบ่เอา
เอา
บ่เอา
แมทสีฟ้า
เปิดแอร์พอซับสวิตช์ขึ้นจะเปิดแอร์บ่ เปิดแอร์นอนอยู่บ่ยานฮ้อนบ่
จากได้แล้วเนาะเต็มที่เลย
บ่สบายนะ
ตั้งแต่งานมา
บ่
คอยพังเงิบอยู่ผู้เดียว <laughs> คอยเงือกงักงักว่าเพลงนี้นะตลอดสุดทางนะ
เอา
เพิ่นว่าสิเปิดให้หยังเพลงไม่สิอยากรับโอ้ยอันสำหรับไอ้แคทบ่อยากรับมีแต่สีช่วง
จากเรียนแบบแกอยากรับแล้วเนาะ
รับแล้วเขา
มารับ
เขาล้ามอีหยังคือมาไงมาทูที
โซโซ
เปิ้ล
โซเบิ่ง
เดียว
น้องมานาอันเห็นเมื่อวาน
เขาล้ามเอียงพี่น้อง
มือขึ้นมาเนาะ
FC ไปหายบ่หรือจังได
เออมือขึ้นมาซื้อ
ซื้อกิน
บัดนี้ลืมกิน
แต่ว่าลืมกินเนาะ
เอามันไม่เสียหรอบ่
โอ้โหเสีย
หามันไม่เสียหรอบ่
จะเสียแล้วล่ะ
โอ้ย
โอ้ยเสียดี
สีผม
ดีกว่า
สีผมเหมือนกันเลยนะเนี่ย
เออสีเขาคือกันเลยนะ ไปลาเข็ดคือเขาที่นั่นเนาะหรือว่าเห็ดก่อน
โอ้ย100 กว่าบาทหนึ่งอันนี้นะ
อีกค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซ้ำ
จับเบิ่งปากเขา
นี่เอา
ไม่ได้อยู่นี่อยู่
เอาไปพายกระเป๋ามาแตะหึงเนี่ย
ยังบ่เสียแล้วล่ะ
แม่นบ่
แซ่บ
มีน้ำโอ้ยมีน้ำแข็งในแก้วด้วยค่ะนะ
โอ้ยกลับมารอบนี้ไม่รู้อะไรเต็มห้องไปหมดเลย เยอะมาก
ป๊าดอันนี้คือจะว่าของกินล่ะบ่นี่นะ
ก็จะซื้ออย่างเดียว
แม่น
เออ
ป๊าด กินกับบ่เบิด
ก็จงไว้ให้กินก็บ่ได้กินอีหยังนี่อัน ที่ว่านั่น
โอ้นึกว่าตัวเองซื้อก๋วยจั๊บมาไว้
เขาหมดแล้วเดี๋ยวมาเอามาเหลือสองแพ็ค บ่ได้กินอีหยังเนี่ยเขาอย่างที่เป็นของบักหลาพ่อกับบ่ค่อยได้กินอีหยัง ก็ยังอยู่คือเก่า
มีบ่อยาก
โอ้คือมันสิบูดไว้ตรง่นี้
ไม่ใช มันไม่มีตู้เย็น
เห็นบอกมันบูดบ่นี่
โอ้ไปซื้อหอดต้นไม้มา
แช่
ฮะ
ปลูก
ฮะ
เขาปลูกไปนั่นให้มันอันนี้ห้องชุ่มชื่น
สวยไหม สวยไหม
ว่าแม่นนางอับคือเพิ่น
งามอยู่
<laughs> ว่าจมเลย
เปลืองเงิน ห้องเหม็นคือหยังนี่
ของเจ้าของอยู่บ่
จมไปกันดีดีเดี๋ยวเราอยู่ร่วมกัน
มูบีบข้อกระทิบ
บ่ด่าล่ะ
เจ็บอยู่
ไปหาแปรงฟัน
อาบน้ำแล้วมันจะอาบน้ำ
สิไปใส่ก็ไปอาบน้ำ หอยไว้บัดนี้
เราจะแกะเย็นนี้ วันนี้แหละ
เปิดไฟอะไรอยู่มาขาวอยู่ตายแล้ว
ไป
<laughs> หยอก ไม่อย่างนั้นนะพวกมาไรบ่
พวงมาลัย FC มาเห็นมาเองเลย
บ่ สายตากระสั่นแล้วเด้อนี่
ดอกไม้ก็มาใส่โอนอยู่นี่ นี่ดีอีกพวงนึงมันกระดาษเปลี่ยนอยู่พวงนี้กัน
อยากพาไปย่าง DIY แฮงแฮงพาไปเพิ่นไปย่าง DIY
แมนต้องไปย่างเพราะว่าเขาซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดของ
DIY ของแบบเต็มเลยหมู่บ้านย่าง DIY 3 ชั่วโมงก็ยังบ่แล้วอยู่บ่ได้หยังได้เพิ่น
บ่ได้อันนี้
ย่างดี ย่าง DIY บักโดนบ่ได้อิหยัง
โทรศัพท์ไปใส่แล้ว
อยู่นี่เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
เออ ลืม ขั้นหัวประเทศ
เอายืนนี่เด้อ
เอาผ้าเอาแต่ผ้าไปใส่
ยืน สว่างบ่
ก็ได้ชู้ถ้าไป DIY ก็ต้องซื้อ
อยู่นี่ก็มีแหละสิเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยัง
ฮะ
สิเฮ็ดหยัง
ไปซื้อเนื้อมาเฮ็ดอันมาลัยนำเฮ็ดอัน
มันมีหยังเวีย โอ้ยหวีในหัวค่ะ
คนอันนี้เนาะธรรมดาเด้อพี่น้องร่างกายก็สินี้จักหน่อย ชีวิตประจำวันเนาะชีวิตหมอลองหมอลำเป็นเบิดบ่แม่นผู้ใดบ่เป็นเดะ
แม่นบ่
แต่ก็ว่าการน้องหน้าผู้ชมอันเห็นน้องหน้าแหล่จักหน่อยคือถ่ายน้องมันยังบ่ทาแป้งคือพี่น้องเด้อ แต่ก่อนผมก็บ่ได้ทาแป้งคือบ่เป็นอิหยังนะ
<laughs> เสร็จไหมดี
แต่ว่าซุมื้อนี้ครับเป็น
รักษาภาพพจน์เจ้าของจักหน่อย
เอาเว้ยอะไรเฮีย กระเป๋าสำอางเฮีย
อ้าว
กระเป๋าครีมมัน
กระเป๋าสีเทาอ่ะนะ
ตัวหน่อย
แม่นเสียดายเนี่ย
สวยเลยตอนนั้นนะคือเฮียได้ ไปเบิ่งอยู่ DIY ไหม
ลืมเอาขึ้นรถไหมนี่ล่ะ
เออมา
นี่ครับ
มักมาไล่บานหักแห้งแห้งงามค่ะอีหลี
งามครับคนนี้ถึกใจครับบ่
ให้
ที่
ให้แค่ขันแกะเงินออกก็เก็บช่อมีน้ำแข็งด้วยหำอ้วนเอาน้ำแข็งในแก้วสีฟ้ามาให้หลานนะ
โอ้ว่าเราบ่กินเย็นเด้
บ่
เพราะว่าช่วงนี้จะเจ็บคอจักหน่อย
แต่ว่า
ก็อัน
ชีวิตมันแบบ
นี่ล่ะก็ย้อนเจ็บคอนี่แหละก็เลยให้อาขึ้นมาเอารถส่วนตัวมา
อ๋อ
เพราะว่าอัน
มันอยู่คนหมู่มาก
นอนอันนั้นหลายแอร์มันทางดัง
บ่
บ่แต่ว่า
ว่าที่นี่คนบ่สบายก็
หลายบ่
หลาย
ก่อนที่จะไปเรียนกาฬสินธุ์นะเพราะ ต้องไปเปลี่ยนยางฟันก่อนปวดเขียวแฮงคือเหล็กมันหลุดนี่ล่ะ
ฮะ เล็กรุด
คือว่าอุปกรณ์มันอยากมีปัญหา
มันไม่กลืนลงท้องเลยบ่เล็ก
บ่มันอันนี้ซื่อ
มันสิอันยาวๆมันสิหลุดโบกอยู่ข้างในอะ
บ่มันบ่แม่น
เพราะว่าของทุกคนมันสิมักหลุด
ข้างใน
ข้างในบ่เขียวเฮาอย่างเดียว
กาฬสินธุ์มื้อใดกันนะโอ้ยหอมเด้อค่ะ อย่า อย่าบุหรี่นะ
เหม็นไหม
เหม็นอะไร
เหม็นนี่แหละจุดอยากหักเลยที่สื่อใส่คักสื่อใส่เนี่ย
ไม่น้ำยาล้างห้องน้ำ มันฉีดลืมไม่ได้ฉีดล้างออกอยู่ใต้นะ
อย่าลืมครับพี่น้องหรือวันที่10 ธันวาคมงานวันเกิดน้องมานะนะครับ
บ่มีหยัง
เดือนหน้าที่จะฮอดนี้บ่ได้นานนี่
บ่มีหยังให้ดอก
บ่มีหยังก็บ่ว่าเลยอวยพรให้ผมก็ดีใจแล้วครับพี่น้อง
เอาแป้งค่อยที่ได้เท่า
สีเขียวแปรงลานสีฟ้า บ่มีหยังให้ดอกแต่ว่ามันเกิดนี่แต่ว่าเดือนนี้มันเกิดไอ้พลอย
เอาเกิดเมื่อใดนี่
<laughs> เท่า บ่มีหยังให้ดอกแต่ว่าเดือนนี้มันเกิดไอ้พลอย
ได้แค่นี้เอง แม่ซิ ครับแม่
โอเคจ้าถ้าสันคลิปนี้ขอฝากกันไว้ส่ำนี้นะคะน้องมันนำหอจอดถึงแล้ว
ได้แล้วครับ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย